สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไซอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาส่องความลับของน้องแมวที่จะไม่ลับอีกต่อไปค่ะ ถ้าพูดถึงน้องแมวแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนคงนึกถึงความน่ารัก ไม่เหมือนใคร จนทำเอาใครต่อใครหลายๆคนตกหลุมรัก จนกลายเป็นทาสแมวกันโดยไม่รู้ตัว แต่นอกจากความน่ารักแล้ว น้องแมวก็ยังมีความลับอันน่ามหัศจรรย์ อยู่ในอวัยวะต่างๆ ซึ่งจะมีความพิเศษอะไรบ้าง เราขอเผยเรื่องน่ารู้ของน้องแมว แล้วก็ความลับของส่วนต่างๆกันเลยค่ะ เรื่องลับๆเรื่องที่1 ตาแมว เชื่อกันว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีสายตาดีมากๆ แต่จริงๆแล้ว แมวอาจจะไม่ได้สายตาดีอย่างที่เราคิด เพราะตาของแมวนั้น แม้ว่าจะมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่ามนุษย์ แต่ก็มองเห็นในที่สว่างได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก จึงทำให้แมวมองเห็นในที่สว่างได้ในระยะประมาณ1ฟุตเท่านั้น นี่จึงกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้แมวต้องค่อยๆย่องเข้าหาเหยื่อ เรื่องลับๆของน้องแมวเรื่องที่2 หนวดแมว ถ้าพูดถึงหนวดแมว บอกเลยว่าเป็นของหวงของแมว เพราะว่าหนวดแมวเป็นอวัยวะพิเศษที่ใช้รับรู้ความรู้สึก หากเปรียบเทียบแล้ว หนวดแมวก็เหมือนเรดาร์ที่ช่วยรับรู้ แล้วก็สำรวจสิ่งที่อยู่รอบๆ เวลาอยู่ในที่มืด ทำให้แมวเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ หนวดแมวนั้นจะมีลักษณะยาวและหนามากกว่าขนตามลำตัว และหนวดแมวนั้นก็จะยาวเท่ากับความกว้างของลำตัวเสมอ ดังนั้นในตรอกแคบๆ หากแมวผ่านไปได้ ตัวของมันก็จะผ่านไปได้เช่นกัน พอรู้ความสำคัญแบบนี้แล้วก็ คนที่เลี้ยงแมวห้ามตัดหนวดแมวเด็ดขาดเลยนะคะ เรื่องลับๆของน้องแมวเรื่องที่3 หูแมว แมวเป็นสัตว์ที่หูไวมาก เรียกว่าหูดีกว่ามนุษย์หลายเท่าเลยทีเดียว ด้วยประสาทการฟังที่ดีเยี่ยม ทำให้แมวใช้การฟังเป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสเพื่อการล่าเหยื่อ และแมวยังมองเห็นได้ดีแค่สีฟ้ากับสีเหลือง ในขณะที่มองเห็นสีเขียวและสีแดงได้ไม่ดีนัก เพราะนั่นช่างค้านกับพฤติกรรมของแมวตามธรรมชาติจริงๆ เรื่องลับๆของน้องแมวเรื่องสุดท้าย จมูกแมว แม้ว่าจะไม่ได้ดมกลิ่นเก่งเท่าสุนัข แต่แมวก็มีประสาทรับกลิ่นที่ดีมาก เพราะโพรงจมูกของแมวหากเทียบกับขนาดตัวแล้ว ถือว่าใหญ่กว่ามนุษย์ถึง5เท่า แมวจึงใช้ประสาทการดม แยกแยะว่าใครเป็นใคร รวมถึงใช้กลิ่นเพื่อสร้างอาณาเขตอีกด้วย และไม่แปลกที่เวลาแมวจะกินอะไร ต้องดมอาหารก่อนเสมอ เพราะพฤติกรรมของแมวจะใช้กลิ่นเป็นตัวตัดสินใจว่า อาหารอันนั้นอร่อย อาหารอันนั้นน่ากิน อย่างที่คนเลี้ยงแมวทราบกันดีว่า แมวเป็นสัตว์ที่ช่างเลือกกันจริงๆ อวัยวะทุกส่วนของแมวล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นทั้งสิ้นสำหรับการดำรงชีวิตของแมว เพราะทุกอย่างต้องทำงานสอดคล้องกันไป แต่ที่สำคัญอย่าลืมดูแลเขาด้วยอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ถ้ายังไงชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ